ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทางบ้านวันนี้นะคะวิชาการงานอาชีพครูอลิสาก็จะมาสอนในเรื่องของการปักชำใบโหระพานะคะอันนี้ใบโหระพากับต้นสะระแหน่นะคะกิ่งกิ่งสะระแหน่วันนี้มีนักเรียนมาร่วมเรียนด้วยกันนะคะสามคนด้วยกันอ่าแนะนำชื่อหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยตาอัมครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสิบครับ
อ่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนภัทร ธนงใจอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งครับครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษม่วงจุ้ยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสิบเลขที่สามครับ
ค่ะนักเรียนทางบ้านมาเรียน รู้ด้วยกันนะคะ อันนี้อ่านักเรียนในห้องรู้จักกันไหมต้นอะไรเอ่ย
โหระพาครับ
โหระพาครับ
อ่าโหระพาสองคนนี้เด็ก
โหระพา
อี พี น่าจะรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษดีอะไรเอ่ยภาษาอังกฤษโหระพา
Basil ครับ
Basil
อ่าเก่งมากเอาอีกอย่างหนึ่งอันนี้ต้นอะไรเอ่ยภาษาอังกฤษ
มิ้นท์ครับ
มิ้นหรือว่าใบ
ใบ
สะระแหน่สะระแหน่
สะระแหน่
สะระแหน่อ่าอันนี้ทำมากับข้าวอะไรได้บ้างใบสะระแหน่
ครับ
เคย
เออ
ลาบ
กินไหม
ลาบ
ลาบ
อ่าลาบ
ลาบ
ลาบ
เอาใบสะระแหน่ไปใส่เพื่อให้มีความหอมนะดึงดูดความสนใจน่ากินขึ้นนะถ้าไม่ใส่ใบสะระแหน่เลยก็ไม่มีรสชาติส่วนอันนี้เคยกินใส่อาหารอะไรได้บ้างใบโหระพา
ปลากระ ยำปลากระป๋องยำปลา
ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องใครเคยกินบ้างอ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปครูจะมาสอนนะมีลาบมียำปลากระป๋องวันนี้เราจะทดสอบการเรียนเรื่องการปักชำก่อนนะคะสองสองอย่างนักเรียนดูทางบ้านดูด้วยกันนะคะอ้าวจะมีวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับตอบได้ไหมตัวนี้
กระป๋องครับ กระถางครับกระถางครับ
อ่ามีกระถางกระถางเก่าๆหรือเอาขวดเก่าๆมาทำรีไซเคิลก็ได้นะหนึ่งกระถางสองอะไรเอ่ย
ดินครับ
ดิน
ดิน
กาบกาบ
สาม
กาบ
มะพร้าว
อ่ากาบมะพร้าวเราต้องมาหั่นก่อนนะหั่นให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้ก่อนนะอ่าตัวต่อไปจะช่วยตักดินอันนี้รู้จักไหมครับ
ช้อนจากช้อน
ลู ก
อ่าช้อนปลูกเอาไว้ตักดินนะจะช่วยเราทำงานได้สะดวกขึ้นนะตักดินตัวนี้อะไรเอ่ยรู้จักไหม
ครับครับ
ซ่อมพว
ซ่อนดิน
อ่าซ้อมพรวนเวลาปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราเอามาไว้พรวนดินได้
นดินครับ
ครับ
อ่าเหมาะกับการที่เราปลูกเล็กๆน้อยๆนะไม่ใหญ่โตมาก
ครับ
ใช้พรวนดินอ่าต่อไปขั้นตอนการปลูกนะเรียนรู้ไปด้วยกันนะอันนี้กิ่งโหระพา นะครูเอามาจากที่บ้านครูครูปลูก อ่านักเรียนดูขั้นตอนเลยนะ อย่างแรกเราตัดกิ่งมาก่อน อ่าตัดกิ่งโหระพาง่ายๆเรามีต้นที่บ้านแล้วนี่เราต้องการขยายพันธุ์เพิ่ม อันนี้ส่วนดอกไม่เอาเอาออกไปเลยนะส่วนด้านล่างนี้เราตัดออกไปเลย อ่าใบตรงนี้เอาไปทำอาหารได้เลยนะ อ่าแค่นี้ อ่าเราจะเหลือกิ่งแค่นี้ใบไม่ต้องเอาไว้เยอะ เอาไว้เยอะมันจะคายน้ำแล้วทำให้ต้น เอ่อรากมันจะไม่งอกอ่าไม่ต้องไว้เยอะแค่นี้ตัดส่วนนี้ใกล้ๆข้อเวลารากเกิดเนี่ยจะเกิดตรงนี้นะ อ่าได้แล้วอ่าภูมิ อ่าเดี๋ยวใครจะลองตัดดู อ่า อ่าปิยตะลองตัดดู แล้วมิวสิก อ่ามิวสิกลองตัด อ่ามิวสิกลองตัดอ่า ยอดไม่เอากับใบอ่ามิวสิกอยู่ตรงนี้ก็ได้ มานี้อะไรถ่ายรูปได้ แต่เพื่อนๆทางบ้านจะได้เห็นด้วย
โอ้ยทำไมมันใกล้นี้จัง
นะ
ใกล้นี้
ยอดยอดเอาออกเลยตรงนี้ เออเอาออกไปเลยเอาเอาใบนี้ออก เอาใบตรงนี้ออก ภูมิ ภูมิที่ใหญ่เอาต้นเอาใบใหญ่เลยอ่ะ อ่ะเอาก้านใหญ่เลยภูมิลองดูอ่านั้นวางไว้ก่อน ตัดดอกออกเลย อ่า ใบนี้เอาออกอีกก็ได้ ใบใบอย่างนี้ไม่ต้องเอาไว้ละเออ อย่าง เอาสักคนละ สามกิ่ง เออรู้สึกได้ไหมภูมิได้ไหม
เรียบนะครับ
เออภูมิมานี่ออกเลย อ่าปิรตาวางไว้ก่อนปิรตาวางไว้ก่อน
ตอนผมตัดนะฮะผมตัดไปเรียบเลย
ปิรตาวางไว้ก่อนเออ วางไว้ก่อนเอาอีกคนละเอาอีก อ่า คนละสามกิ่ง มิวสิกได้ยังหนึ่ง หนึ่งได้ยัง อ่าพอ มิวสิกวางไว้ก่อนหนึ่งกิ่ง
เหลือไป
อ่าภูมิกิ่งล่างเราเลย อ่าพอแล้วอ่ะมิวสิกวาง ไปอีก
เดี๋ยวผมเทไปนะ
อ่านั่นแหละ กิ่งเสร็จกันแล้วนะคะคนละสามครบน้องมิวสิกครบ ยาตาครบน้องภูมิครบแล้วอ่าต่อไปเริ่มปลูกกัน อ่าเริ่มปลูก เอามะพร้าวหยิบใส่ได้เลยอ่ามิวสิกวางกิ่งไว้ก่อนอ่าหยิบมะพร้าวใส่
เหลือสักหน่อย
คนละหน่อยไม่ต้องเยอะนิดหน่อย อ่าลองก้นอ่ามิวสิกพอแต่แล้วมิวสิกใส่ดิน
นิดหน่อย กำมือไม่อย่างเดียว
ใส่ดินเดี๋ยวรอคิวก่อน อ่ารอคิวที่ตัก หรือใครจะเอามือหยิบได้เลยก็ได้ อ่าหยิบ ภูมิใส่ อีกนิดนึงใส่มะพร้าวอีกนิดนึง ใส่ดินไม่ต้องเต็มเหลือพื้นที่ไว้หนึ่งส่วน อ่า มีทั้งหมดสี่ส่วนใส่ดินแค่สามส่วนนะคะนักเรียนใส่ดินแค่สามส่วนเหลือไว้หนึ่งส่วน อ่าพี่ตาใส่อีกใส่ดินอีก อ่าภูมิเอากระถางมาใกล้ๆดินเดี๋ยวดินได้ไม่หกนี่วาง
แค่นี้ใช่ไหม นี่ครับ
อ่า
อันนี้ใช่ไหมคะ
อีกนิดหน่อยอ่ะจะช่วย มิวสิกเอานิดนึง อ่ามิวสิกกดไป มิตาแถมอีกนิดนึงอ่า อ่า อ่าภูมิอีกนิดนึง
ไม่
อ่าดูให้เพื่อนๆดูหน่อย มิวสิกให้เพื่อนดูหน่อย อ่ายกให้เพื่อนดู เสร็จแล้ว
ลองล่างลองล่างนี่ครับ
โหระพา
กากกากมะพร้าวอยู่ข้างล่าง
เพื่อไม่ให้น้ำ
อ่าวางลงวางลง อ่าเสร็จแล้วก่อนปลูก
ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ
นักเรียนต้องหาอุปกรณ์ตัวช่วยอ่ะทำหลุมก่อนนะมิวสิก ทำสามหลุม
ครับ
อ่าภูมิสามหลุม อ่าปิลตะสามหลุม
เราเราต้องกดเป็น
อ่า อ่าจะเป็นหลุมไว้ก่อนนำไว้เพราะกิ่งจะได้ไม่ช้ำถ้าเราเอากิ่งใส่ไปเลยกิ่งมันจะช้ำอ่าเสร็จแล้วกิ่งวาง
รูนะครับ
เฉียงเฉียงก็ได้นะ
อุ้ย
ปิตะเฉียงเฉียงกันก็ได้อ่า
เรื่องใหญ่
อ่าไหนมีหลุมของปิตะนี่นะ จะกดหลุมหน่อย กดหลุมหน่อยอ่าแล้วมีสิกปักไว้เลย
เสร็จแล้วครับ ทำไมรู้สึก
อ่ามีสิกปักไว้เลย ปักเอียงเอียงนิดนึงภูมิ ภูมิเอียงนิดนึง
ปัก อยู่แล้ว
อันนี้ทำแบบปิลตะเนี่ย เอียงเอียงนิดนึงเสร็จแล้วกด กดหน่อย อย่าไปตากกดนิดหน่อย
แบบเอียงเอียงหน่อยอะ
เสร็จแล้วมิวสิกกด มิวสิกกดดิน อ่ะเดี๋ยวให้เอากลับบ้านนะไปเลี้ยงนะ
ครับ
เลี้ยงเสร็จแล้วโตต้องถ่ายรูปส่งครู อ่ะกด มิวสิกเนี่ยเออกดดินหน่อยเสร็จแล้วใส่มะพร้าวนิดหน่อย ภูมิได้ไหม
นี่แหละสัญชาตญาณที่จะเอา
ภูมิแน่นไหม นี่แหละนะ มะพร้าวนิดหน่อย ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวรดน้ำ อ่ะมิวสิกเสร็จไหมอ่ะเสร็จแล้วรด อ่ะหยอดใกล้ๆหยอดเตี้ยๆเตี้ยๆนิดหน่อยเดี๋ยวมิวสิกค่อยไปรดน้ำที่บ้านเพิ่ม นะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยงที่บ้านนะ เลี้ยงที่บ้านแล้วถ่ายรูปส่งครูอีกรอบหนึ่ง
อยากกินน้ำเย็นๆ
อ่าพอ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะภูมิเสร็จแล้วอ่ะรดน้ำ
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันนะ
เฮ้ยหยุดเลย
ภูมิ ภูมิถ่าย
อะไร
นั่นไหน
เออนั่นแหละ เอ้ามันหยดเหรอ
อ่าเอตารดน้ำแต่รดน้ำ
เอ้ยมันหยด หยดเลย
ยังไม่ติกมาถ่ายรูปพร้อมกันริม
เอามันหยดเลย
มิติกเดินไปริม มิติกเดินไปริมโน้นหน่อย
หยดหยด
อ้าวเสร็จแล้วถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปให้เพื่อนดู อ่าเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะแบบนี้ เสร็จแล้วเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะแตกกิ่งก้านเพิ่มนะคะ รดน้ำ อันนี้ถ้าเรามันโตขึ้นเนี่ยเราขยายกระถางได้นะคะนักเรียน อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผลงานของนักเรียน แต่นักเรียนอ่าวางไว้ก่อน อ่าเรายังมีเหลือ กิ่ง
สะระแหน่เหรอคะอะไร
ที่เราจะชำอีกอ่าสะระแหน่
นี่
สะระแหน่เดี๋ยว
สะระเนนี่
อ่าต้องช่วยกัน
สะระเนนี่
อ่าอันนี้อันนี้ไปโชว์ไว้ก่อน
ปลูกกระถางเดียวเหรอ
อ่า เดี๋ยวช่วยกันเอากระถางเดียวอ่ะ
ครับ
อ่าภูมิใส่ใส่นี่ก่อนภูมิใส่ใส่มะพร้าวก่อน
อ้าวแล้วผมสิทำอะไร
อ่ามิวสิกมันนี้ก็ได้มิวสิกมาตัดกิ่ง
โอเคครับ
อ่า
เอากี่ข้าง
มิวสิกตัดกิ่งก้าน
เอากี่ข้าง
อ่ามิวสิกเอา
เออ
ยอดออกนิดนึงแล้วก็กิ่งออกเหมือนโหระพาเลย
ยอด
อ่าอันนี้เราก็จะตัดกิ่งเหมือนโหระพาเลยนะคะเอายอดออกแล้วก็เอาใบใบส่วนล่างออกเออ
อ่อนนะครับ
เออ
จะตัดใบตรงนี้ออกแต่มันขาด
อ่าเอาใบเอาใบล่างๆออกใบล่างๆเออ
เอาไปล่างๆออกนะคะ
อ่ะภูมิเสร็จไหม
นิดนึงเอ้ยทำไมมันจับยาก
ได้ไหมอ่าเดี๋ยวครูช่วยอันนี้นะคะตัดยอดออกแล้วก็ตัดใบออก อ่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆทำตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะครับบอกเพื่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย